ฮุงพี่น้องบักฮุงบักฮุงฝรั่งลาวซื้อบักฮุงมาฝากเอื้อยป๊าดโถใหญ่ส่ำแขนใหญ่กว่าแขนอีกต่างหากพี่น้องเอ้ยสองกิโลกว่าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องบักฮุงไทยบ่ได้กินก็กินบักฮุงฝรั่งนี่แหละค่ะพี่น้องโอ้แซ่บๆโอ้เฮิมๆนี่แหละค่ะพี่น้องได้กินซ้ำนี่ก็ซ้ำมาบุญแล้วพี่น้องเอ้ยฝรั่งลาวบอกว่าจะกินตำบักหุ่งห้วยหน่วยบักใหญ่เพิ่นจะเอาจนหมดพี่น้อง
Titta, så här.
พุ่นน่ะโอ เคตำให้เขาพี่น้อง
Men titta, det här morbror har eksem. Men jag tycker ändå att jag är stark ändå som går och jobbar trots att jag har min sjukdom.
โคก นี่ Jo, det är sant. น้องไม่ ต
Fast man egentligen borde vara hemma och...
อ๋อน้องแม่ต่ายบอกว่าขนาดเพิ่นบ่ค่อยสำบายเพิ่นป่วยเพิ่นก็ยังไปเฮ็ดงานพี่น้องอันนี้ทั้งคุยกับน้องทั้งคุยกับลูกแล้วก็เฮ็ดอันตำบักหุ่งไปนำพี่น้อง
Vill du ha mer köttbullar eller är du mätt?
โคกนี่ของฝรั่งลาวพี่น้องเขาจะ
Lite mätt?
เอ่อตำธรรมดาบ่บ่ใส่ ปลาร้า ค่ะแม่ต่ายใส่
Vill du ha lite mer?
น้ำปลาให้เขาเนาะค่ะเนาะ
Ska jag äta upp det här först så kan morbror ge lite mer sen?
อ่าโอเค ส่วนนี้โคกของแม่ต่ายใส่ปลาร้านิดเดียวค่ะไม่ใส่มากค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องตำบักหุ่งให้ฝรั่งลาวทอดลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้ออ่าแล้วก็ผัดลูกชิ้นใส่เส้นมาเด้อค่ะพี่น้องกินซ้ำนี่ค่ะพี่น้องป๊าดบักหุ่งบักใหญ่นี่ล่ะพี่น้องบักหุ่งหน่วยหนึ่งมันเฮิมแล้วตำตำมันก็ได้เนื้อหน่อยๆประมาณนี้พี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อสวัสดีเด้อค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมากินข้าวนำกันเด้อจ้าโอ้ยมื้อนี้ดีใจฝรั่งเว้าลาวซื้อบักฮุ่งมาให้เอื้อยตำพี่น้องเอ้ย Tack för papaya.
Ja.
อ๋อกินกินบัดนี้แซ่บๆอ่ะส่วนเด็กๆทานข้าวแล้วนะคะแล้วก็ดูหนังอยู่ห้องรับแขกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ตำบักหุ่งจานบักใหญ่พี่น้องเอ้ยมึงเด้อเอื้อยสิเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งอันนี้เพิ่นสิกินเองจนหมดเด้อนี่ตำให้เฉพาะฝรั่งลาวมักหลายเอากินบัดนี้ <coughs> ส่วนอันนี้ของแม่ต่ายเอากินบักหลากินโอ้ยเอื้อยดีใจมาหาเอื้อยเพิ่งมื้อแรกเขาหยุดพี่น้องกว่าสิได้มาหากันอ๋อ
Vi har lite...
เอาลูกชิ้นน้ำนั่นนี่ ลูกชิ้น
Jag ska bara göra lite salt.
อืมแซ่บๆจานไปจานมันเลยบัดนี้อ๋อ
Mm.
ป๊าดเผ็ด มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาเยี่ยมเอื้อยแล้วก็มาเยี่ยมหลาน หลานบ่ค่อยสำบายลีน่าน้อยบ่ค่อยสำบายบักหุ่งเหิมพี่น้องแซ่บ
Så.
ฝรั่งลาวมักถ่ายรูปอาหาร <coughs> อืม
Swedenstyle.
ลืมไปโอ้ยแซ่บ
เดี๋ยวคริสต์มาสมา
แม่นเดี๋ยวก็คริสต์มาสอืม
Christmas Sweden.
อืม
ของเยอะแยะ
ของเยอะแยะอิหยังของเยอะแยะอันไหน
ไปส่งของ
ไปส่งของอ๋อเพิ่นหมายถึงเพิ่นไปเฮ็ดงานส่งของช่วงคริสต์มาสงานหลายแม่นบ่
มาเลย
อืมหลายคิวแม่นบ่ต้องไปส่งนั่นส่งนี่แม่นบ่
ไม่
อืมแต่ก็ได้เงินดีเด้ถ้าทำงานช่วงคริสต์มาสอิหยังช่วงวันแดงวันหยุดอิหยังซี้แม่นบ่
ไม่
อืมแต่เป็นจั่งใดเขาเขาอยากเอาบ่แม่นซุคนแม่นบ่ถ้าไปขับได้เขาจะเอาพนักงานเก่าหรือพนักงานใหม่ขับช่วงคริสต์มาสช่วงเทศกาล
บ่ ทั้งเก่าทั้งใหม่
อ๋อทั้งเก่าทั้งใหม่อืมอืม ช่วงนี้ถนนมันก็ลื่นก็ต้องขับรถระวังแล้ว
แม่นอยู่
อืม
เริ่มหนาว
แม่นเริ่มหนาวแล้วจักหิมะสิลงมาบ่บุช่วงคริสต์มาส
บ่รู้
อันนี้มาลงมาแล้วก็ฝนตกใส่แล้วก็ละลายได้บัดนี้แม่นบ่
ไม่
อืมเอื้อยถามแหน่บัดนี้บ่ง่วงนอนบ่ขับรถยามกลางคืนบัดนี้
บ่
กลางคืนตอนตีหนึ่งตีสองบ่ง่วงบ่
บ่
ชินแล้วว่าเถาะ <laughs> อืมเอวอน
อ้อ
อ๋อ
ขับรถยาว
ขับรถยาวอืมเป็นรถพ่วงแม่นบ่
แม่น
อืม
อยู่เมืองไทยบ่มีรถพ่วง
คงสิบ่ยาวปานนี้หรอกอันนี้มันก็ยาวโพด
อยู่สวีเดนมีฮอดสี่สิบสี่เมตร
ป๊าดยาวคักยาวแน่ <coughs> ป๊าดทั้งแซ่บทั้งเผ็ดอันนี้ก็ได้คือเก่งแท้บ่หลายคือเก่งหืม
ก็ต้องไปเฮ็ด
อืมขับรถอยู่หม้องนั้นหม้องที่ทำงานหม้องเก่าร่วมกันมาจักปีแล้วเคยถามนะ
สิบสี่ปี
ป๊าดสิบสี่ปีอืมตั้งแต่เป็นบ่าว
เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วอืมอืมอันท่านผู้ชมอันนี้แม่ไต่ก็ขออนุญาตน้องแล้วล่ะน้องแม่ไต่เขาก็ไปตัดอันเนื้องอกออกเด้อจ้ะที่มีอยู่หม่องใบหน้าแต่ก็รักษาต่อเนื่องค่ะก็โอเคขึ้นอยู่ค่ะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวก็หายรักษาดีแล้วล่ะอืมบ่สำบายแต่ก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าแหมพี่น้องเอ้ยฝรั่งลาวเงือดหลาย แล้วเขาชอบชอบขับรถพร้อมถ้าเป็นเพื่อนเขาสิบ่ลาป่วยบ่
Klocka på.
<laughs> อันนี้ป่วยคือคือบ่ป่วยสั่น
Bara.
บ่ <laughs> ชีวิตจิตใจคือการขับรถอืม
Mm. Det är reklam.
หืม
Det var som det är reklam.
ผมได้
Ja. Alltså de som gick in i porten.
ในห้องรถแบบครับ
Ja, det är sjukt. Men eh, nästa vecka du jobbar fem dagar, eller? Men inte det jobbigt? Alltså, gå... Ah, okej.
ปลาสม
Aha.
ฝนตกข้างนอกพี่น้อง
Ah. Shit, okej. Ja. Ja, ja. Hej.
ไปเหรอ
Må ju hänga.
หมูที่ทำงานเขาเบิ่งเอ้ยกินตำบักหุ่งจนหมด
Ja.
แซ่บหลายเผ็ด
Är min vatten.
Yeah. Good question.
Men vet du,
Nej.
sommarskuggan förstörat Bolbommas värld.
Mhm.
De först,
Oj.
jag såg blå har,
กินมันหมดนี่ ลูกชิ้นอ้วนเอาควรโชคดีท่านผู้ชมได้ไม่ได้กะจะไปแล้วพี่น้องให้ฝรั่งเล่าเขากินต่อ
har let. Morbror, mamma, jag vill sitta nära mig och han sitter på bordet. Jag, han, när jag smittar honom då kommer han vara full.
อ๋อพี่น้องไปแล้วพี่น้องทั้งลูกกับสิมาอัน
Uh, en bit ifrån då.
Vi sitter på soffan istället.
อืม
Vi sitter nära bordet.
โอเคน้องฝรั่งเล่าไปแล้ว
Mm.
บ๊ายบายนี่ผัดเส้นสองกล่องนี่เป็นหมอบลวดอ่ะอันนี้เป็นตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งเหลือให้ฝรั่งเล่าเอาไปกินน้ำนี่ได้สามกล่องละไปดู
Hej då.
บ่อยากให้น้าไส้ไปละบัดเนี่ยเบ้อ
Så, ja, hej då. Och så kommer morbror och kittlar in nästa gång.
ปวดฝรั่งเล่าไปละเอากล้องเขาไปน้ำเด้อไม่ได้ริกเซ็กนั่นในกระเป๋านั่นโอเค
Eller hur? Yes. Hej då.
ให้ดู
Hej då. Ska jag komma morbror? Så, hej då.
Hej då.